ตอนนี้เราก็อยู่กันที่นี่นะน้องๆนี่สะพานยาวอควาเรียมนะจำหน่ายปลาสวยงามพันไม้น้ำและอุปกรณ์ตู้ปลานะน้องๆนี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าข้างในปลาเพียบเลยนะปลาสวยๆเพียบเลยเมื่อกี้ พ่อลองเข้าไป survey นิดนึงแล้วนะปลาสวยๆเพียบเลยอ่ะ โอ้มีปลาคาร์ฟตรงนู้นด้วยมีปลาคาร์ฟตรงนู้นแล้วตรงนู้นมีบ่อใหญ่ด้วยนะนี่ปลาอะไรอะ
กุ้งดำ เพราะกุ้งดำอะไร
นี่มีไม้น้ำด้วยโอ้สวยนะ
เหมือนกุ้งดำ
นี่มีกุ้งตัวเล็กๆด้วยนะนี่
ดูสิอุ้ย
มีหอยด้วย นี่น้องๆหอยเขานะนี่เขาเขียนว่าหอยเขาตัวละ50 บาทนะนี่หอยเขาตัวเล็กๆเนี่ยเขาจะกินพวกตะไคร่น้ำนะแล้วก็มีกุ้งนี้ด้วยนะกุ้งเชอรี่นะน้องๆนี่ โอ้ นี่เขากินพวกตะไคร่น้ำนะโอ้นี่ปลาเพียบเลยนี่นี่ก็กุ้
พ่อมาดูนี่เร็ว
งด้วยนี่ก็กุ้งนี่
นี่เร็ว นี่
นี่ปลาอะไรอ่ะนี่ปลาทอง
ปลาทองดำ
เนี่ยปลาทองแพนด้าน้องๆนี่ปลาทองแพนด้านะนี่สวยโอ้
ว้าว
ตัวเขาอ้วนน่ารักจังเลย
นี่อะไรอ่ะตัว
นี่ปลาทองแพนด้าไหม ปลาทองหัวสิงนะน้องๆนี่ปลาทองหัวสิงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะ
นี่สวยมากเลย
โอ้สวยไหมเปล่าเอาไปเลี้ยงที่บ้านไหมตัวนี้
ว่านี่อันนี้ตู้แมงมุม
โอ้ ตัวนี้สวยจัง
อ๋ออันนี้ตู้แมงมุมนี่
นี่
อันนี้ตู้แมงมุมแล้ว
นี่ปลาทองนะน้องๆนี่ปลาทองนี่สวยนะตู้นี้สวยนะน้องๆนี่เป็นตู้เปล่าๆนะ
อันนี้อุ้ยปืนใหญ่ นี่ปืนใหญ่
45นี่ก็ นี่เขาจัดตู้แบบเหมือนโชว์ด้วยเนาะแล้วเขาขายตู้ด้วยนะนี่ตู้ปลานะนี่เขาขายตู้ปลา
พ่อมาดูตัวนี้เร็ว
น
ปลาอะไรอ่ะ
ี่ปลามังกรลูกปลามังกรทองอินโดนี่ปลามังกรทองนะน้อง
อ๋อตรงนี้ก็มีกอดคอ
ปลามังกรทองนี่เขาจะอยู่ตัวเดียวนะ
เดี๋ยวมาวินพาทัวร์นะมาวินพา
เดี๋ยวให้พี่มาวินน้องเปาพาทัวร์
หรือปลา
โอ้โห สวยจังโอ้นี่อะไรนี่เขารออาหารแน่เลยเนี่ย
นี่ตรงนี้ก็มีด้วย เรียงเลยอ่ะ เพราะตรงนี้มี
นู่นตรงนู้นเป็นพันไม้นะน้องๆตรงนู้นเป็นพันไม้นี่ปลา
เอามาเร็ว
โอ้สวยจัง นี่ปลาอะไรตัวเล็กนิดเดียวปลาอนูบิสนะน้องๆอนูบิสนี่
พ่อ
โอ้อันนี้เขาไม่ค่อยว่ายเนอะเขาอยู่กับที่แล้วเขาว่ายปุ๊บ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 
พ่อมันเจอน่าจะปลามังกรนะพ่อ
อ๋ออันนี้ปลาปอมบาดัวน้องๆนี่
นี่ปลาหมอสี
แล้วก็อันนี้ปลาหมอสีอ่ะเอ้ยนี่ปอมบาดัวเหมือนกันอันนี้ปอมบาดัวนะอยู่ข้างหลัง
อันนี้
โอ้หลังโอ้นี่ตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่ อุ้ย
นี่ตัวใหญ่เลย
พ่อไปเจอตัวใหญ่วันนั้น
นี่ก็นี่ข้างบนนี้ปลาหมอสีนะน้องๆนี่ ปลาหมอสี นี่
อุ้ยปลาสวยมาก
<laughs>
ปลาสวยอ่ะ
มาวินไปไหน
โอ้ตัวนี้ก็เอาตรงนี้เป็นอุปกรณ์ตู้ปลาเลยน้องๆนี่เขามีขายนะเรามาที่นี่จบเลยในนครนะ
มีต้นไม้อะไรด้วยนะสวย
ตามมา
ส่วนตรงนู้นก็เป็นพวกกระบองเพชรนะนี่เขาก็มีขายพวกกระบองเพชรด้วยนะนี่นะกระบองเพชรนี่อ่างปลาอ่างนี่ปลาทอง
อุ้ยปลาทอง ปลาทองเน่า
ทองอยู่กับนกเลยนะ
ป้าอย่าลืมป้า
นี่ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟไม่ใช่ปลาทองปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ
ป้าวินเจอตัวใหญ่มากเลยพี่
เดี๋ยวพี่วินพาไปดูปลาตัวใหญ่ นู่นแม่อมชอบกระบองเพชรนะนู่นนะ <laughs> กระบองเพชรสวยนะน้องๆนี่
นี่มันตามมา
ไปดูดิไปดูดิ นี่อุปกรณ์ตู้ปลาเพียบเลย
ใหญ่ไปตัวใหญ่นี่สวยมากเลย้
โอ ปลาหมอมาลาวีอ๋อปลาหมอมาลาวีน้องๆ
ปลาใหญ่ นี่ไปดูใจ
นี่ปลามังกรโอ้ย
ปลาก่อน
โอ้ปลามังกรน้องๆ
นี่ก็ช่วยใช่ไหม แต่ว่า
นี่อะโลวาน่าทอมาเลนะน้องๆนี่ก็ปลามังกร
นี่ปลา มันอยู่
มังกรเงินนะนี่มังกรเงิน
ปลาใหญ่
ปลาใหญ่เลย
ปลาทองสวยมากเลยตัวใหญ่ละ
นี่ปลาทองนี้สวยมากเลยนะพ่อชอบตู้นี้มากเลยนะตู้นี้สวยมากเลย
นี่ไม่ใช่มันมีตัวนึงสวยกว่านี้
โอ้นี่ปลาทองตัวเนี้ยเนี่ยนี่พ่อชอบสีดำมากเลยน่ารักมากเลย
ปลานี้อ่ะ
ป้าบอกว่าอยากได้ใช่ไหม
ใช่ใช่นี่ที่พ่อเคยบอกว่าพ่ออยากได้นี่ตัวนี้ดิน่ารักมากเลย นี่ปลาทองฮอลันดาอ๋อนี่ คือน่ารักมากเลย
วิตามันดูสวยเร็ว้
โอ
มานี่ตรงนี้สวยมาก
นี่เป็นตู้ไม้น้ำนะน้องๆนี่ตู้ไม้น้ำนะ
สวยมากเลย
อ๋อ นี่ตู้ไม้น้ำ
ตามันใสด้วยอ่ะ มันเหมือนลายประเทศไทยเลย พอดิ
โอ้ นี่ โอ้ยนี่สวยมากเลยน้องๆดูปลาทองตัวเบลอเลยตัวยักษ์เลย โอ้ย ปลาทองตัวยักษ์เลยน้องๆนี่สีดำสีดำสีอย่างสวยเลยนะ โอ
ชอ้บอันนี้นี่ตัว
นี่ปลาทองยักษ์นะน้องๆเขาเขียนเลยนะปลาทองยักษ์
ป้าชอบเนี่ย
ใช่ปลาทองยักษ์
ตัวนี้ก็สวย
ชอบไหม
เธอ
ชอบไหมพี่วินชอบไหมนี่ตู้ไม้น้ำน้องๆนี่พ่ออยากเลี้ยงมากเลยแต่พ่อยังไม่มีเวลานะดูแลเขาไม่ได้นะกลัวเขาตายนะ
พ่อ
ที่นี่มามีอุปกรณ์ทุกอย่างเกี่ยวกับ ตู้ปลานะน้องมาจบได้เลยนะอยู่ในนครศรีนะถ้าใครอยู่ในนครศรีเนี่ยมาหาร้านนี้ได้เลยนะน้องๆนี่ปลาเพียบเลย นี่มีปลาทุกอย่างเลย นี่ปลาคาร์ดินัลนะนี่คาร์ดินัลนี่สวยๆเลย
พ่อปลานี้ก็สวย
โอ้ เพียบเลยน้องๆดูดิ มีเปิดเพลงให้ฟังด้วยเพราะๆเลย นี่กระดี่แดงนะน้องนี่ปลากระดี่แดง นี่อนูเบียสนะอนูเบียสเทวดา แพตตินัมอ๋อนี่ปลาเทวดาแพตตินัมนะแล้วส่วนต้นไม้นี่เขาเรียกอนูเบียสนะน้องๆต้นไม้ โอ้สวยเลย
เจอตู้นึงใหญ่เหมือนกันเลย
ไหน
ตามมาเร็ว
ไหนไปดูดิ
นี่
โอ้ยนู่นนี่ตู้นี้ก็ใหญ่นะดูตู้นี้ก่อนพี่วินนี่ดูตู้นี้ก่อน
ดูไปแล้ว
นี่ตู้นี้ใหญ่นะน้องนี่
หอยด้วย
โอ้ มีหอยด้วยน้องๆนั่นหอยเขาไว้กินตะไคร่นะ หอยเขาไว้กินตะไคร่ นี่ โอ้เบลเลอร์เลยโอ้ดูไม้นี่ดิรากไม้เขายาวมากเลยนี่ปลาอะไรอ่ะ
เอามี
พ่อก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องปลานะน้องๆ
สีด้วยมีปลาด้วย
โอ้ นี่หอย
เนี่ย
ไหนตัวอะไร
เนี่ย
ปลาอะไร
ปลาทอง
ปลาเสือ
ปลาเสือ
ลุสุมาตาไหมปลาเสือสุมาตาตัวละ30 บาท
ตัวสีนี้ ไม่ออกแล้ว
อ๋อเขามีเขียนราคาดีด้วยนะน้องเราจะได้รู้นะว่าเราอยากได้ตัวไหนนะราคาเท่าไหร่
อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
ปลาลัมมี่ ลัมมิโนส
ปลาลามิโนส
ใช่ปลาลัมมิโนสปลาเด็กปลาคาร์ดินาลเผือก
นี่ลูกกอล์ฟหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ลูกกอล์ฟนะไม่เกี่ยว <laughs> โหตื่นเต้นนี่หว่าพ่ออีก
ว่าเกล
<laughs> นี่เคยเห็นม้าน้ำเปล่านี่ม้าน้ำ
ปลา ปลาที่ตัวใหญ่มาก มาดูนี่เร็ว
นี่ไงนี่ไงนี่ไงตัวนี้ไงที่พ่อบอกว่าอยากได้มากเลยเนี่ยมันน่ารักน่ารักมากเลย
นี่ว่าหัวทอง พ่อนี่หัวทองตัวดำ
ปลาทองออแลนดาโอ้ นี่ปลากัดนะน้องนี่ปลากัด
อุ้ยตัวนี้สวย
โอ้มีปลากัดหลายสีเลยนะ
เพราะตัวนี้สวยมาก
นี่หางเขาสวยมากเลย ปลากัดนะมีปลากัดด้วยที่เนี้ย
อุ้ยพ่อตัวนี้สวยตัวนี้สวย
นี่และนี่ส่วนข้างหลังนี้ก็เป็นปลาทองโกเมสอ๋อโกเมสเล็ก นี่ปลาทองตันโจ โอ้นี่ก็สวยนะนี่สีดำสีดำนี่ตัวนี้ ปลาทองตันโจ <laughs> สวยนะ สวยมากเลยเนี่ยนี่เขาสวยมากเลยนะสีดำนะพ่อชอบมากเลยหัวเขาเป็นแบบว่าโอ้โห นี่ปลาเพียบเลยน้องๆมาที่นี่จบเลยโหได้ปลาสวยๆกลับบ้านแน่นอนนี่ตัวนี้ตัวเล็กเนาะ ปลาสิงทองนะน้องปลาสิงทองสิงดำ
เนี่ยใหญ่
นี่
ตรงนี้ปลาเพียบเลย
เอ้ยปลาเยอะมากขายไม่ทันเลยน้องๆนี่ด้วย
อุ้ยพ่อตรงนี้เต็มเลย นี่ปลาเต็มเลย นี่
โอ้นี่ปลาตัวเล็กนี่ปลาคาร์ฟเล็กนะน้อง ปลาคาร์ฟเล็ก ปลาคาร์ฟจิ๋ว
พ่อเดินเปล่า นี่ตรงนู้นก็มีตรงนั้น
อ๋อตรงนู้นก็มีนะฝั่งนู้นก็มีน้องปลาคาร์ฟเล็ก
พ่อน้ำพุเร็ว
นี่เดี๋ยวข้างหน้านู้นปลาคาร์ฟตัวปลาคาร์ฟยักษ์นะอยู่ตรงข้างหน้านู้น
นี่
นี่ปลาคาร์ฟเล็ก อ่ะส่วนนี้ปลาอะไรอ่ะ
ปลา
ปลาสอดแดงนี่ปลาสอดแดงน้องๆนี่ตัวละ15 บาทนั้น อ่ะส่วนตรงนู้นเป็นร้านกาแฟน้องๆตรงนู้นเป็นร้านกาแฟอ่ะไปไม่มีพาไปดูปลาคาร์ฟยักษ์นี้
เฮ้ยตัวยักษ์เลย
ปลาคาร์ฟยักษ์โอ้ย
ใหญ่มาก
โอ้ย โอ้
Oh my god.
ย ตัวใหญ่มากนี่ตัวใหญ่เท่าน้องเปาเลยนะตัวเนี้ย
ปลาใหญ่เกินน่ะ
ปลาใหญ่เกินนะ โอ้ใหญ่มากน้อง นี่ปลาใหญ่มากใหญ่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 มากเลย โอ้โหน้ำสะอาดมากเลยน้องๆตัวใหญ่มากเลย
กินได้เลยนะเนี่ย
ดูดิ ดูดิ เปาโดดลงไปเนี่ยเขากินเปาหมดทั้งตัวเลยนะเนี่ย
ด้วยน้ำลึกด้วย
<laughs> เอาไหมไม่เอาไม่โยนหินลงไปลูกไม่โยนหินลงไปนะนี่เขามารออาหารเรานะโอ้โหตัวใหญ่มากเลยปลาคาร์ฟ
จับลูกอะ
โอ้โหตั้งแต่กี่ปีเนี่ยกว่าตัวเขาจะขนาดนี้นะน้อง
100 ปี 100 ปี
ๆนะเมื่อกี้พี่เขาอาหารปลามาให้เนี่ยให้เลยให้เลย โอ้ ตัวใหญ่มาก เอาเปาเทออกมาข้างนอกแล้วลูกโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย เออ
แล้ว
หมดแล้วมาแล้วเอาปิดฝาเร็ว ปิดฝาปิดฝา ปิดฝาเร็ว นี่โอ้นี่ตัวใหญ่มากน้องๆนี่
ปลาแรงเลยปลาเล็กปลาแรง
เขาอิ่มแล้วนะเขาไม่ค่อยกินเท่าไหร่ ตัวใหญ่แย่งกินหมดนะตัวเล็กไม่ค่อยได้กิน <laughs> แต่ปลาคาร์ฟอายุเขายืนมากเลยนะน้อง อ่ะไปทางไหนต่อ
เนี่ย ตรงนี้
ไปทางไหนต่อ ตรงนี้อ๋อนี่เป็นลูกบอล
ทำไมนกฟลามิงโก้ขายาวมากเลยอ่ะ
ใช่ ไปข้างหลังตรงนู้นมีบ่อดินด้วยไปดูกัน ข้างหลังนู้นมีบ่อดินด้วยน้องไป
นี่
มีไดโนเสาร์ด้วย
นี่มีคนแลบลิ้นด้วย
<laughs> นี่แม่โอมนี่
ใช่
นี่แม่โอมนี่ใช่ไหม
ใช่นี่เต่า
นี่ไง
เต่าอะไร
นี่เต่าด้วย
เต่าอะไรปกัด เต่า
<laughs> น้องๆจะสนุกมากเลยตรงนู้นมีบ่อดินด้วยลูกไป
นกอ้วน
ตอนนี้ตื่นเต้นทุกที่นะเพราะสวยมากนะบรรยากาศดีมากด้วยน้องมานั่งกินกาแฟก็ได้หรือกินข้าวก็ได้นะเขามีขายนะ
ในบ่อดินอ่ะ
นี่บ่อดินอยู่ข้างหลังลูกไปนี่ตรงนี้เขามีอาหารให้เราให้ฟรีด้วยนะ นี่เขามีอาหารด้วยเดี๋ยวเราไปตรงนี้
ในบ่อดิน
นี่บ่อดินตรงนี้ไป โอ้นี่มีปลาอีกแล้วโอ้ตัวอ้วนอ้วนมากเลย
ไอ
<laughs> นี่บ่อดินนะน้องๆนี่ตรงนี้บ่อดินเขาเลี้ยงปลาคาร์ฟด้วยบ่อดินนะเขาจะโตดีกว่านะนี่อาหาร นี่อาหารลูก นี่อาหารเปิดเลยหยิบเลย
ให้ฟรีอ่ะ ใช้มือ
หยิบเลยหยิบได้ไหม
เท
หยิบเลย
ใส่นี้หน่อย
เขวี้ยงไปเลยเขวี้ยงลงนู้น เขวี้ยงลงนู้นเลยเขวี้ยงแรงๆ ไปแล้วดูปลาไปแล้ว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  กินแล้ว
วีระมือนี่ไงเปานี่พี่วินนี่อย่าโยนมืออย่าโยนมือ
นี่ โอ้นี่
<laughs>
เราไม่ให้เขาเยอะนะ
พ่อกินติมไหม
นี่มีติมด้วยเหรอ ดูดิ
กินเยอะมาก
โอ้จ่ายตังค์ที่เคาน์เตอร์นะคะเอาไหมเอาติมไปกว่ามา เอาไหนเอาไหน เอาไหนเลยเลือกเลย
เอาไปสไปเดอร์แมนด้วยนะ
โอ้มีไฟแน่ๆด้วยนู่น
โอ้ไปแมนเอามาไม่เปิดให้
แรดนี้อ่ะนี่ช็อกโกแลต โอ้อ้าวนี่สไป
เราสไปแมนไหม
นี่เป็น
แมน
นี่สไปแมนนะ
กล้วยอ่ะ
โอ
กล้วย้เนี่ย
ของเพียบเลยน้องๆนี่มาที่นี่เดี๋ยวโหมีทั้งนี่กระถางต้นไม้นะดินเผาแล้วก็เป็นดินเผาเหมือนกันเนี่ย แล้วมีต้นไม้มีทุกอย่างเลยนะเรามาที่นี่นะโหคุ้มเลยนะถ้าจะใครจะจัดบ้านแต่งสวนอะไรอย่างนี้ได้เลยใช่นี่มีลูกบอลเวลาเขามีน้ำพุ่งมามันจะหมุนหมุนหมุน
เขามีลูกบอลด้วย มีลูกบอลลูกบอล เพราะตรงนี้ด้วยเดี๋ยวไปถ่ายกัน
ตรงนู้นเป็นบ่อเพาะเลี้ยงน้องๆไม่รู้เลี้ยงปลาตัวเล็กหรืออะไรยังไงนะ
ไปดูไหม ครับดูไป
อ๋อนี่เป็นบ่อปูนน้องๆนี่คนนี้เขาเลี้ยงปลาคาร์ฟไว้นะนี่ปลาคาร์ฟ
ดูหน่อย
อันนี้พ่อไม่แน่ใจนะอันนี้บ่ออะไรเอาส่วนมากจะเป็นปลาคาร์ฟน้องๆเนี่ยที่พ่อเห็นนะคร่าวๆนะจะเป็นปลาคาร์ฟแล้วก็จะมีบ่อเล็กๆนี้ ไม่แน่ใจว่าเขาเลี้ยงปลาอะไรบ้างนะแต่เยอะมากนะปลาที่เนี่ย เอ้ยปลานี่หางนกยูงมีปลานู่นปลานี่เยอะแยะเลย
นั่นปลาเขียว
<laughs> ปลาเขียวนะน้อง นี่วินบอกปลาเขียว นี่ก็ต้นไม้ก็เยอะนะอ่ะไปเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันไปจ่ายตังค่าไอติมก่อน นะเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค่าไอศครีมกันนะ
ไอศครีมไอศครีมไอศครีม
ชอบไหม ชอบไหมบรรยากาศดีมากเลยนะที่เนี่ยเนาะโอ้นี่ก็
พ่อมีแมวด้วย
กินแล้วเนาะเปา
แมว
เอ้ยแมวอยู่บนอ่างด้วย แมวอยู่บนอ่างด้วย
ลูกหัวหน่อยแล้วลูกหัวหน่อย
นี่เล่นน้ำแล้ว
โอ้
ล้างมือได้
ละลานตามากเลยนะพ่อมาที่นี่ก็อยากได้หลายอย่างเลย
มีแมงมุมเนี่ย
<laughs> มีแมงมุมด้วย
แมงมุมยักษ์
เนี่ยพ่ออยากได้ปลาทองเนี่ย
พ่อมีไดโนเสาร์แอบอยู่ตัวหนึ่งด้วย
นี่ปลาทอง
พ่อ
ปลาทองออลันดาตัวละ150
ทำไมแกะมันอยู่อย่างนี้อ่ะ อ๋อไดโนเสาร์
ใช่ใช่ใช่มีไดโนเสาร์ด้วยน้องๆ
แกะตรงนี้
ไปจ่ายค่าไอติมเร็ว โอ้ยปลากัดปลากัด
กินได้เลยใช่ไหม
แกะกินได้เลยแกะกินได้ตั้งนานแล้วนี่ไปเอาถุงมาให้ป้าเขาดู
ปลากัด <laughs>
แกะกินเลย
นี่ปลากัดแล้วสวยเนอะสีสวยไหมสวยไหมเปล่า
กับ
นี่
บ้ากินไอติม
<laughs> เนี่ยพ่ออยากได้ตัวนี้ สวยสวยมาก
พ่อ นานแล้วพ่อ
<laughs> ตัวมันเลย
ตัวนี้ พ่อ
นะอ้วนเหมือนน้องเปาเลย
แต่ตัวนี้
นี่ปลากัด
อยากได้ตัว
ปลากัดปลากัด อ้าวนี่แม่โอมอยากดูต้นไม้นะต้นไม้สวยมากเลยน้องๆดูดิ ต้นกระบองเพชรนะ
พ่อนี่
โอ
จะบอง้ หู
กระบองเพชรนะ
โอ้สวยจัง
นี่แม่โอมอยากได้นะ
พ่อ
แม่โอมอยากได้ต้นกระบองเพชรน้องๆดูได้นะลูกอย่าจับนะห้ามจับนะ
ยาวมาก มาก
ห้ามจับนะลูกนะดูได้อย่างเดียว
พ่อไปขี่จักรยานไปผ่าน
<laughs> มีจักรยานนะวางต้นไม้ลูกไว้วางกระถางนี้นะวางกระถางมีได้วาง3กระถางนะ นี่สวยมากเลยกระบองเพชรนะน้องนี่มีหลายสายพันธุ์มากเลยนะโอ้ยตรงนี้
มาดูนี่เร็ว
เหมือนกับขาแมงมุมเลยนะ
พ่อมาดูนี่เร็วกูเจออะไรด้วย
ไหนพี่วินเจออะไรดูดิ
นี่เจอเว้น
เจอเม่นด้วยโอ้นี่เขาไว้เก็บของเขาไว้เก็บของนะ นี่เพียบเลยน้องนี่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 
ต้นกระบองเพชรยักษ์
บองเพชรยักษ์
นี่อะไร
โอ้ละลานตาเลยนะมาที่นี่ครบจบเลยได้เสียตังค์แน่นอนนะไม่เอาอมนี่จะเสียตังค์แล้วนะ
เลยอ่ะ
<laughs> โอ้นี่สวยมากเลยนะต้นเล็กๆอย่างนี้เขาสวยมากเลยนะอยู่ในกระถางเล็กๆอย่างนี้นะ ส่วนใครอยากจะได้อุปกรณ์ตู้ปลาต้นไม้น้ำลองมาคุยกับที่นี่ดูนะน้องๆมีครบทุกอย่างจริงๆนะ เราไม่ต้องไปซื้อที่อื่นนะในจังหวัดนครนี่นะมาที่นี่เลยนะพ่อแนะนำเลยเนี่ยปลาเยอะมาก ปลาเพียบเลยน้องๆนี่ปลายักษ์ด้วย <laughs> ปลาเยอะเลยนี่ แล้วก็มีอุปกรณ์ตู้ไม้น้ำมีกองมีตู้นะเยอะแยะเลยเนี่ยเราเริ่มต้นจากที่นี่ได้เลยนะมาคุยกับเขานะว่าเรามีงบเท่าไหร่อะไรยังไงแล้วก็เขาก็จะแนะนำเรานะให้ได้ตามงบนะนี่มีตู้เล็กๆอย่างนี้ก็มีนะไม่จำเป็นต้องซื้อตู้แพงๆถ้าเราเลี้ยงปลาน้อยๆตัวเล็กๆเอาก็เลี้ยงแค่นี้พอ เนี่ยมีเยอะเลย ในที่สุดแม่โอมก็เสียตังค์แล้วนะน้องๆนี่โดนต้นไม้มานะนี่ไหนพ่อดูหน่อยต้นไม้หน่อยโอ้สวยนี่ต้นไม้แล้วก็นี่ในนี้ต้นไม้นะไม่ใช่กองนะน้องๆต้นกระบองเพชรเราอยู่ในนี้2ต้น3ต้น
ต้นกระบองเพชรต้นเล็กๆสามต้น
3ต้นนะโอเคมาอุดหนุนกันได้นะที่นี่นะ
ต้นไม้สวยๆเพียบเลย
ใช่ต้นไม้สวยๆปลาก็สวยนะแถมมาแล้วเขาก็จะมีอาหารปลาให้เราให้ฟรีด้วยนะถ้ามาน้องๆมานะเขาอาหารปลาให้เราให้ฟรีด้วยโอเค เป็นไงกันบ้างน้องๆกับร้านสะพานยาวอควาเรียมนะอยู่ที่จังหวัดนครศรีในอำเภอเมืองน้องๆอยู่แถวหัวอิฐนะถ้าใครอยู่นครสามารถมาเที่ยวได้นะมาเที่ยวได้นะเราไม่ซื้อเขาก็ไม่ได้ว่านะ แล้วก็มีปลาให้เราเลือกเยอะแยะมากมายแล้วก็ตู้ไม้น้ำด้วยนะยังไงก็ฝากไปด้วยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง
น้องอั่งเปากับพี่มาวิน
น้องอั่งเปากับพี่มาวินนะน้องๆไงก็ลาไปก่อนบ๊ายบาย